สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาผัด อกไก่ฮะ ใส่บรอกโคลีครับ อกไก่ก็100 กรัมนะฮะกระเทียมสับ3 กลีบนะครับ บรอกโคลีครึ่งหัว เราเจียวกระเทียมให้เหลืองเสร็จแล้วเราก็ใส่อกไก่ลงไป อกไก่ไม่ติดหนังนะครับ น้ำมันรำข้าวนะฮะ1 ช้อนโต๊ะครับ บรอกโคลีครึ่งหัวครับ หั่นเป็นชิ้นพอคำนะฮะ หรือเพื่อนๆมีผักอย่างอื่นก็เติมใส่ลงไปได้นะฮะ แครอทก็ได้ครับ เดี๋ยวเรามาเติมเครื่องปรุงกันนะครับ ก็จะมี ซอสหอยนางรมนะครับ1ช้อนชา ซอสปรุงรสนะครับ ครึ่งช้อนชา น้ำปลานะครับ น้ำปลานี่จะทำให้กับข้าวมีรสชาติแล้วก็หอมนะฮะ ครึ่งช้อนชาพอครับ น้ำตาลทรายนะครับใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ถ้าใส่สักครึ่งช้อนชานี่จะทำให้อาหาร มีรสชาติขึ้นมานิดนึงเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ผงปรุงรสหรือผงชูรสนะครับ ครึ่งช้อนชาครับ อย่าลืมเติมน้ำเปล่าด้วยครับ2ช้อนโต๊ะครับ ผัดพอให้เขาสุกนะครับ เกลือป่นฮะหยิบเล็กๆครับ อันนี้เป็นดอกเกลือนะฮะนิดเดียวพอ ช่วยเพิ่มไอโอดีนในอาหารนะครับ ป้องกันหลายโรคนะครับคอหอยพอกด้วยนะครับ ครับ ง่ายๆครับ แค่นี้เองครับ บรอกโคลีนะครับ หั่นเป็นชิ้นๆฮะล้างให้สะอาดก่อนนะครับ หั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็อกไก่นะครับ กระเทียมสับครับ แล้วก็เครื่องปรุงรสแล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยครับ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวผมดับไฟแล้วนะครับ ดับไฟแล้วก็ชิมครับ ชิมครับ ร้อนฮะ รสชาติ กำลังพอดีนะครับสำหรับ คนที่มีน้ำตาลในเลือดสูงครับ เมื่อเช้าผมวัดน้ำตาลแล้วได้120นะครับ ไม่ทานยาแล้วนะครับ3 อาทิตย์แล้วนะฮะออกกำลังกายครับ ผมไม่ทานยาแล้วนะครับตอนนี้ คุณหมอไม่ได้สั่งฮะแต่ผมหยุดยาเองเพราะว่าเราคิดว่าเราหยุดแล้วเราไม่เป็นไรเราก็หยุดยาครับ ควบคุมน้ำตาลด้วยอาหารแล้วก็ออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆฮะไม่หนักไม่หักโหม เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ เป็นเบาหวานได้ถ้าควบคุมได้ก็ทุกอย่างก็จะอยู่ในมือเรานะครับ ไม่ต้องกลัวครับผมหยุดยาแล้วครับ จะลองดูนะครับว่า จะตรวจน้ำตาลนะฮะผมมีเครื่องตรวจน้ำตาลผมจะตรวจทุกๆวัน อาทิตย์ละ1 ครั้งนะฮะจะได้รู้นะครับความคืบหน้าของน้ำตาลในเลือด แล้วก็2 เดือนนะคุณหมอนัดไปโรงพยาบาลเจาะตรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่เราตรวจของเราไว้นะครับ ก็ คลิปนี้ก็เสร็จแล้วนะครับอาหาร1 มื้อฮะ ข้าวที่ทานก็เป็นข้าวกล้องนะครับ ข้าวกล้อง1 ทัพพีแล้วก็ทานผักนี้ให้หมดเลยครับทั้งจานเนี่ยนะครับทานได้นะฮะเพราะว่ารสชาติที่เราปรุงก็รสไม่หนักหนานะอ่อนครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับก็ ขอบพระคุณเพื่อนๆมากนะครับที่เข้ามารับชมครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับเผื่อมีคลิป ใหม่ๆอาหารรูปแบบใหม่มาให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ เดี๋ยวไปทานข้าวแล้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ บรอกโคลีฮะผัดอกไก่ ไม่ติดมันฮะ